สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ สวนยางนานะครับ นี่นะครับเป็นสวนขนาดเนื้อที่หนึ่งงานนะครับ ผมมันจะยาวนะครับ ด้านกว้างอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่หนึ่งงานนะครับ ต้นยางนาเราปลูกได้สองสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมแต่ละต้นนะครับท่านผู้ชม บางต้นก็เล็กๆนะครับ ซื้อมานะครับ ซื้อมาในในราคาต้นละห้าบาทสิบบาทนะครับ นี่ครับต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับ น้ำจะอาจจะขังครับ ขังในบริเวณรอบๆนะครับทำให้เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ถ้ารดเยอะก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวรากจะเน่านะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นต้นยางนานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง ต้นนี้จะเป็นต้นเล็ก ถ้าต้นเล็กก็จะราคาห้าบาทนะครับ ต้นใหญ่ก็สิบบาทนะครับ ซื้อมาในร้านขายต้นไม้นะครับ คลุมด้วยฟางแห้งนะครับ เพื่อรักษาสมดุลของหน้าดินนะครับ ให้มีความชื้นที่พอเหมาะนะครับ ถ้าวันไหนดินแห้งนะครับ เราก็จะรดน้ำนะครับ ถ้าวันไหนดินไม่แห้งนะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับ เนื่องจากมีน้ำขังในบริเวณครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกนะครับท่านผู้ชม ต้นยางนานี้จะเป็นไม้ยืนต้นครับ สูงยาว สูงใหญ่ <laughs> สูงใหญ่นะครับ ปลูกไว้นะครับ เป็นร่ม เป็นเงาให้ดูสวยงามนะครับ นี่ครับ มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับ อนุรักษ์ป่านะครับ ช่วงนี้ก็ช่วยๆกันนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่ก็อยากลองให้ปลูกดูนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าต้นไม้ให้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ แก่ตัวเรานะครับ ให้ทั้งออกซิเจน แล้วก็เขาก็จะทำการดูดเอาแก๊สต่างๆที่เป็นอันตรายนะครับ เช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่กระบวนการสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์แสงของเขานะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเราด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวนยางนาของเรานะครับ ในเนื้อที่หนึ่งงาน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ